สวัสดีค่ะ คลิปนี้พาพี่น้องมาขายข้าวค่ะพี่น้อง มาขายข้าวอยู่ที่โรงสี โรงสีใหญ่ค่ะ ของอำเภอเฮานี่ล่ะค่ะ ของอำเภอกมลาไสยเนาะ โรงสีใหญ่ แล้วก็ได้มาตรฐานนะคะ ถ้าข้าวผู้ใดดีผู้ใดสวยมั่นใจว่าข้าวดีข้าวงามก็มาเลยค่ะ โรงสีใหญ่กมลาไสยนี่ล่ะค่ะ ความชื้นก็ตั๋วบ่ได้เนาะค่ะ เพิ่นมีแนววัดเนาะ ตั๋วบ่ได้ อั่น มารอตั้งแต่ อั่น เจ็ดโมงมารอได้ชั่วโมงหนึ่งแล้วค่ะ มารอได้ชั่วโมงหนึ่ง บัดนี้สองโมงเพิ่นจั่งเปิดเนาะ คนงานก็เพิ่งมา รถกำลังหลั่งเข้ามาค่ะ รถกำลังหลั่งเข้ามา ก็มาชั่งน้ำหนักข้าวก่อน น้ำหนักรถ น้ำหนักข้าว ชั่งน้ำหนักรถ น้ำหนักข้าว แล้วก็สิประมาณ แล้วก็อ้อมไปทางพู้นล่ะค่ะ ถ้ารถหลายก็ไปต่อคิวทางพู้นล่ะ พู้น ต่อคิว อั่น เพิ่นสิวัดเนาะ วัด วัดความชื้นเนาะ วัดความชื้นเพิ่นก็มี อั่น มาตรฐานเดะค่ะในนี้ ถ้าข้าวดีข้าวสวยก็ต้องมาที่ฉางนะคะ มาที่ฉาง นั่นแนววัดเพิ่นค่ะ นั่นเดี๋ยวซูมมาให้เบิ่งใกล้ใกล้เนาะ นี่แนววัดเพิ่น วัดสามเที่ยวพู้นค่ะ จิ้มลงไปสามเที่ยวจั่ง จั่งพอเนาะ จิ้มลงไปสามเที่ยว
โอ้ยสี่บาทบ้างเลย เท่าบาท หกสิบ
สาม สามหกห้า
โอ้ได้ครับ
โอ้ ได้หลายตั่วนี้เนาะ
พอเจียว ห้าบาทด้วย
มื้อนี้ก็ประมาณได้ เพิ่นออกมาว่างหั้นเนาะ เพิ่นได้สิบสามบาทห้าสิบค่ะ สิบสามบาทห้าสิบ บางหม้องก็แล้วแต่เนาะค่ะ แล้วแต่ข้าวค่ะ เพิ่นก็บ่รู้ รถหลายค่ะ ตอนนี้ได้มาต่อคิวแล้ว พู้น มาฮอดพู้น อ้อมไปพู้นเด้อค่ะ อ้อมไปพู้นหลายค่ะ หลายคันนี่ก็เข้าไปใหม่แล้วค่ะนี่ เข้าไปใหม่แล้ว เข้าไปอีกก็ไปต่อคิวพู้นล่ะ ต่อคิวไกลไกลทางพู้นล่ะ เข้าแรกก็มาเข้าตรงนี้ แล้วก็มาชั่งน้ำหนักเนาะ น้ำหนักรถ น้ำหนักข้าวตรงนี้ น้ำหนักรวม บัดนี้ก็ย้อนไปทางพู้น เพิ่นก็สิอ้อมไปทางนี้แหมค่ะนี่ อ้อมไปทางนี้ เข้าไปนี่ อ้อมไปทางนี้ล่ะ อ้อมไปพู้น ก็ต้องจอดรอซะก่อน แล้วก็อ้อมไปฮอดข้างพู้น อ้อมโกดังไปพู้นล่ะค่ะ พู้น มันสิซูมเข้ามาให้เบิ่งค่ะ อ้อมไปพู้นล่ะ พู้น อ้อมไปพู้นต่อคิวอีกค่ะ ถ้าไผมาสวยก็ได้คิวไกลแหน่ แต่ว่ายายบรรมาประมาณเจ็ดโมงเนาะ เจ็ดโมงเช้าเนาะ มาก็เพิ่นก็เปิดสองโมงค่ะ รอคนงาน ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ ความสุขของชาวนาก็คือมื้อขายข้าวเนาะค่ะเนาะแต่ว่าบ่รู้ว่าจั่งใดแหน่ ไผสิได้น้อยได้หลายก็อยู่ตามข้าวเนาะค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมขอให้ทุกคนมีความสุขร่ำรวยร่ำรวยค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ